I wanna be a billionaire so fucking bad.
ครับผมวันนี้ผมก็จะมาสำรวจโดยการสัมภาษณ์ในหัวข้อครับคุณคิดอย่างไรกับเด็กไทยสมัยนี้ที่มีความรักไวกว่าเด็กสมัยก่อนเรามาฟังตัวอย่างกันเลยครับผมครับสวัสดีครับ มีทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อออมสินค่ะ
อ๋อครับผมวันนี้ผมจะมีคำถามมาถามคุณออมสินนะครับ ผมจะอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไรกับเด็กไทยสมัยนี้ที่มีแฟนหรือว่ามีความรักแตกต่างกับ
ค่ะ
เด็กสมัยก่อนไหมครับ
ก็สมัยก่อนนะคะก็จะเป็นการติดต่อสื่อสารทางจดหมายนะคะแต่ตอนนี้ก็เป็นทางอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีการพัฒนาทางเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายค่ะ
อ๋อครับผมครับผมสรุปจากการสอบถามนะครับได้พบว่าโลกของเรานะครับได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับมีการติดต่อสื่อสารกันง่ายครับ และเด็ก สมัยนี้ก็จะมีความรักไวเพราะว่ามีการติดต่อกันง่ายสะดวกครับโดยการแชทหรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับครับผมขอบคุณมากครับ
Probably visit where Katrina hit, and damn sure do a lot more than FEMA did. Yeah, can't forget about me, stupid. Everywhere I go, I'ma have my.